มาครับ ผมมารีวิวไก่บวชชีนะครับ ว่ามันเป็นพันพรือมั่งครับ น้ำกินได้ น้ำกินได้ สุดๆ อ่ะ ผมต้องฝืนกินเลย มันกินไม่ได้อ่ะ เป็นเมนูที่มันไม่เข้ากันเลยครับ มันแตกต่างกันมาก แต่ก็ต้องกินนะครับ ผมทำมาแล้ว ผมไม่ต้องการให้มันต้องทิ้งครับ ต้องกินครับ มันไม่หรอยครับ ไม่ต้องเอาไปทำตามนะครับ ไม่หรอยครับ เหมือนเปรต ฮะ โอ้ ผมทดลองแล้ว มันไม่เข้าเลยครับ มันกินไม่ได้ครับ ต้องกินไปครับ เสียคนอย่าเสียของ ต้องกินแล้วครับ น้ำมันจืดๆ มันจะมีกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ ซึ่งมันกินกับน้ำกะทิแต่หวานๆ นะ เหมือนเปรต โทษที กินไม่ได้เลยอะ สุดๆ เมนูนี้ ใครอยากให้ผมทดลองอาหารแบบไหนครับ หรือว่าอยากให้ผมทำอาหารแบบไหนครับ ที่ไม่เคยมีมาทีอะครับ บอกมาได้ครับ คอมเมนต์มาก็ได้ครับ ส่งข้อความมาได้ แชทมาได้ครับ หาผมได้เลยครับ แต่เมนูนี้นะ โห ผมถึงกับน้ำตาไหลเลยครับ น้ำตาไหลเลยครับ มันกินไม่ได้อะครับ ถ้ากินน้ำอย่างเดียว มันกินได้ เนี่ยครับ น้ำ น้ำกินได้ แต่กินเนื้อไก่กินไม่ได้ครับ นี่นะครับ ผมมากินไปชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ เหลืออีกสองชิ้น ผมไม่ทิ้งนะครับ ไม่ต้องดราม่าครับ ผมไม่ทิ้งครับ ผมจะเอาเมนูนี้นะ เอาไปแก้โดยผมจะทำเป็น เขาเรียกอะไรอะครับ แกงกะทิไก่อะครับ มันต้มข่าไก่อะครับ พวกนี้ผมก็แค่เอาไปใส่ตะไคร้ ใส่หอมใหญ่ครับ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่ส้มแขกไปนิดนะครับ กลายเป็นต้มข่าไก่ได้ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะทิ้งเมนูที่ผมทำแล้วผมกินไม่ได้ ผมจะเอาไปแก้ไขได้ครับ อย่าดราม่านะครับ แต่เมนูนี้ผมบอกตรงครับ เหมือนเปรต ฝากติดตามช่องหรอย E เปรตเห้อทาง YouTube ได้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ